อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม แล้ววันนี้ครับ ผมนั้นได้ค้นพบแล้วครับ คอมโบที่โหดที่สุดใน Carano ครับผม ก็ไม่อยากจะคุยครับผมก็เป็นลองเล่นมาแล้ว 4-5 ตาก็แบบว่า ชนะรวดนะครับคุณผู้ชมก็เลยแบบอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม และตานี้ครับผมได้ไอเทมมาก่อน 2 ชิ้นไอเทมชิ้นแรกกับชิ้นที่ 2 นี่ผมมันสุดยอดจริงๆครับผม แต่ผมก็บอกก่อนเลยนะครับคอมโบนี้มันก็จะเป็นคอมโบที่ดัดแปลงมาจากคอมโบลูกรักของผมนั่นเองครับผม วันนี้เราจะไม่ได้เล่น Element กันนะครับ แต่ว่าเราจะเล่น Fallen Demigod ครับคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ได้ เผ่า Demon แล้วนะ เราจะเล่นเป็น4 Fallen 3 Demigod ครับผม แล้วก็ใช้ เทรนครับผม ตัว damage นะใช้เทรน แล้วก็ใช้มีม้าไว้ค้ำครับผม แล้วก็ damage ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของลิเลียนาครับผม จะได้เป็น3 mage ด้วย แล้วก็ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ใบหนึ่งด้วย ได้ใบหนึ่งตัวด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลองคอมโบนี้กันดูดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะครับผม ก็ที่หลายๆรอบที่ผมเล่นนะก็จะเป็น3 Demigod 4 Fallen 3 Demon ครับผม นั่นก็ คือมาล็อกก็จะเป็นตัว damage นะครับผม ส่วนเพต้าเนี่ยมันไม่ต้องใส่ของพลังงานมันก็สามารถเป่าได้เลยนะครับ แต่ว่าในตาเนี้ย ผมได้ของอย่างดีครับผมมาทีแรกโอ้โหเปิดมาถึงผมโดนย้ายก่อนเลยครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ครับไฮแต่ผมก็รัวไปครับผมไฮแต่ผมเลือดอึดครับตอนนี้กิลเดอร์เขากำลัง ยิงเข้าไปโอ้โหโคตรแรงครับผมบอกเลยครับ ยิงอีกทีผมหน้าสั่นแน่นอน ยิงอีกทีโอ้โห ไม่ เกือบไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหอย่างลุ้นนะครับ ถ้าแบตผมไม่หมดก่อนนะครับ ผมก็จะได้ชมคลิปนี้กันนะครับผม โอ้ my god ล็อกไว้ก่อนละกันครับผม ตอนนี้ เช็คของบ้านอื่นกันครับโอ้ของดีเอาเรื่องครับโอ้แต่ละบ้านนี่ของดีๆเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเจอนอร์แมนครับโอ้โหสู้ฟลอเรนติโนไหวไหมโอเคครับย้ายฟลอเรนติโนมา ยิงไปเพื่อน ตอนนี้ได้เกาะ จากฟันเฟืองโอ้โหสวยครับผม เรามีเกาะเรามีเกาะโอ้โหโดนงัดนะครับแต่เรายังไม่เจ็บครับตอนนี้เรากำลังจะได้ยิงหนึ่งครั้ง รูดแปะสวยครับผมชนะแบบใสๆนะครับ ซื้อแต่อดูอินก็พอมั้ง โอเคครับ เอาแต่อาดูอินพอนะ โอเคอาดูอิน2ดาวครับ อัพขึ้นเลยอ้าวเจอฟอเรนติโนครับผม ถ้าอย่างนั้นผมเอาฟอเรนใส่ละกันแล้วก็ เอาโบเคนให้ฟอเรนนะครับ ก็ใช้เป็น ฟันเฟืองไปก่อนละกันนะได้ buff นะ โอเคครับย้ายไฮยาเตะเข้ามาเลย สวย แทงไปเพื่อนโอเคไฮยาเตะเขาตายครับตัว damage เขาตายไปละ แทงไปสวยครับผม บอกเลยว่าเจ็บครับผมตอนนี้ผม100เต็มอยู่คนเดียวนะฮะ เมื่อกี้ มือลั่นครับผม พลิกโทรศัพท์ เอารุกมาใช้ดีไหมนอ โอเค แล้วก็อัพขึ้นนะครับตอนนี้เราก็จะได้เป็น2 carry แล้วก็ fighter อีก3ตัวนะครับผม ไม่น่าขายแม็กไปเลยไม่เป็นไรครับ โหบ้านที่3ครับผมฟลอเรนติโน่2ดาวนะครับอย่างโหดนะฮะ นะครับโอ้โห ผมก็อยากได้2ดาวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค item ได้อยู่ได้อยู่ต้นเกมได้อยู่ครับผม ไกอาถือว่าแจ่มอยู่นะครับ มาหลอกเหรอไม่เอาหรอก โอเคครับลงฟอเรนไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็น่าจะชนะได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า ของเราถือว่าของเราดีนะครับ ฮายาเตะเราก็ อึดแล้วก็แรงครับผมเพราะว่าเรามีทั้งตัดเลือดมีทั้งโอฟได้เลือดเยอะแล้วก็มีทั้งไกไอนะครับผมต้นเกมถือว่าน่าจะอึดมากๆนะครับสำหรับต้นเกมของเรานะฮะ ก็มาดีครับเจอใครก็ได้บอกเลยในรอบนี้ โอเคครับย้ายวีล่า2ดาวมาครับผมแล้วไฮยาเตะผมก็ยิงไปตอดไปตอดไปตอดไปยอนเขาก็ตอดมาแต่ไม่เป็นไรครับผมฟอริโน่ผมเข้าไปแทงด้านหลังตายไปแล้วครับผมแล้วตอนนี้ครับเหลือ แค่ไฮยาเตะเขาตัวเดียวที่มีเกาะเกิด เจอหน้ากันหน่อยสวยครับ แตกไป เบาๆลบไป5คะแนนครับผม รอฟอเรนติโน่ลูกแล้วกับ2ดาวก่อนเถิด โอ้ไอเทมชักจะไม่ค่อยดีละโอเคเอานี้ก็ได้ ดาบครีอันนี้ เอาไว้รอให้นาคอสก็ได้นะ โอ้โห อย่างชอบฟลอเรนติโน2ดาวฮะ มาแล้วครับผม เผ่า Demigod ตัวแรกของเรา ตัวที่2มาแล้ว พอดีเลย ลงได้2ตัวพอดีเลยครับ ตอนนี้ คอมโบเรายังโหดนะครับ มา โอ้ย เจอบ้านฟอเรน2ดาวซะแล้ว ย้ายยอนเข้ามาครับ ตรงพวกฟอเรนเขาอย่างอึดครับบอกเลย แต่ว่าไม่คณามือครับ เพราะว่าเขาตัวหมดแล้วครับ เหลือแค่ฟอเรนติโนตัวเดียวนะ ก็มาดีครับ แทงก่อน สวย แทงก่อนได้เปรียบนะครับผม โอ้ย ตัวเขาหายอย่างไวนะครับผม ตอนนี้เรายังคะแนน100เต็มอยู่ครับ เราจะมาลุ้นกันใน turn ที่9นะครับ เพราะว่าผมมักจะแพ้ใน turn ที่9ครับ ถ้าตัวมาอย่างนี้ไม่ต้องฟอเรนโนเรา เถื่อนจัดๆครับ ไม่ต้องใช้นอร์แมนแล้วแหละของผมนะ บ้านที่2ยังไม่ up level ขึ้นนะครับ น่าจะสุ่มหาตัวอยู่นะ หากิลเดอร์3ดาวหรือเปล่า หรือฟอเรน2ดาว คงยังไม่เจอกันมั้ง โอเค โอเคครับ เจอบ้านนี้ก่อนนะครับผม สบายครับ เราของดีกว่านะครับผม บ้านนี้นะ ฟอเรนแทงไป หลับไปสักตื่นหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ตายครับผม อึด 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 อึดอยู่ สวย เกิดมา ตายไปครับผม ลบไป 11 แต้มนะ ตัวเราเหลือเยอะมาก เทิร์นนี้เราจะอัพขึ้นเลเวล 9 ครับ แล้วก็ลง แกล็กลงไปเลยนะ โอเคครับ เพต้ามา เอาเพต้าแทนแกล็กไปก่อน โอเคครับ จัดตัวอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผม โอ้ บ้านนี้ได้อยู่ครับผม เพต้าตี2ทีแล้วก็ เป่าสิเพื่อน เอ้ย ไม่ได้มีตัวตีหรือไง โอเค ได้อยู่ เป่าไป สบาย ชนะใสๆครับผม โอ้ย turn ที่9เกือบไปแล้วนะครับผม ผมว่าต้อง ตัดเลือดก็ให้ไฮยาเตะไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะเพต้าก็เป็นตัดเลือดอยู่แล้ว ต้องเอาโอบให้ เพต้าไปก่อนแล้วกันเพต้าจะได้เป่าเลยนะครับ แล้วค่อยเอาดาบคริให้ไฮยาเตะโอเค ได้อยู่ครับ อันนี้ก็ลุ้นของหน่อยนะครับไม่เอาแล้วนะดาบเคียขอแบบพลังงานสวยๆนะสมุดเขียวหรือไม่ก็โอบหรือไม่สร้อยก็ได้นะครับผม โอ้พลังงานเล็กๆแต่ก็ได้อยู่นะใส่ไปแล้วก็มันก็ ใช้แค่ชิ้นนี้ใส่เพต้าก็พอเพต้าเป่าได้เลย ดูอินมา นาคอส ลงเป็น สี่ฟอร์เรน สี่ฟอร์เรนไหวอยู่แหละ เดี๋ยวเอาอะไรให้นาคอสดีว่า จริงๆเอาโอฟให้นาคอสเลยก็ได้นะ เอาโอฟให้นาคอสละแล้วเพต้าเอาชิ้นเล็กไปแล้วกัน ชิ้นเล็กก็เป่าแล้วครับผมสำหรับคอมโบนี้นะ เป่าไม่โดนตัวแต่ไม่เป็นไรครับผมย้ายฟินิกเข้ามาครับฟินิกเขาน่าจะเป็นตัว damage ครับผมแล้วตอนนี้ครับผมเกาเกิดมาอีกรอบก็ตายไปแล้วครับผมเหลือ ปลาหมึกก็กำลังจะตายครับผม เปน่าตัวเดียว บอกเลยว่าต้องเสียวแน่นอนครับ สำหรับโดน5ตัวลุมอย่างนี้ เดี๋ยวอัพขึ้นแล้วเดี๋ยวใส่ไฮยาเตะลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ โอ้โหอย่างสวยครับสมุดเขียว ตอนนี้ก็ชนะต่อเนื่องอยู่นะครับผม เอา เป็นไอหยังหว่าWi-Fi หลุดหรือไงเนี่ย ตีสี่ครึ่ง ไม่นะ อย่ามากากอะไรตอนนี้นะครับผมกำลังจะอัพตัวขึ้นน่ะ เชื่อมต่อโอ้ไม่พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งลิงทอด โอ้ มาแล้ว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  เอาจบแล้วเหรอ ชนะด้วยแฮะ ตัวเหลือเพียบเลย อันนี้ให้ ฮายาเตะไปครับ เดี๋ยวเอาฮายาเตะลงนะครับ นาครอสมา ฮายาเตะแล้วก็เอาโอเมนลงแทนแกร็กนะครับผม อัพเลเวลขึ้นสักหน่อย จริงๆเพต้าต้องเอาไว้ตรงกลางก็แหละเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครวางตัวตรงกลางเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่วางซ้ายขวานะครับผม ทางนี้เราก็จะเป่าโดน damage ทั้ง2ตัวนะครับ อันนี้บ้านนี้กลางเนาะ โอเคครับเจอบ้านซ้ายขวานะ เทลเขาจะตาขาดแล้วแหละ โอ้ยเทลตันฟอร์เรนผมยับเลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับผมฝั่งนี้มาแล้วครับโดนนาคอสยกไปครับ1ทีครับผมแล้วเทลเขากำลังจะตายจังหวะนี้ตายก่อนที่จะยิง stun ได้ครับโอ้ย ลิ้นพันกันเลยครับผม เฮ้ยยังชนะอยู่นะครับเนี่ย turn ต่อไปเนี่ยของจริงครับผมมักจะเจอบ้านที่แบบโหดๆเลยนะฮะ อ้าวเพต้าผม2ดาวด้วย บอกเลยว่า งานนี้มีเจ็บครับผม คอมโบนี้ถือว่าโคตรแจ่มฮะ ย้ายปลาหมึกมาแล้วก็แทงวีล่าไปโอ้โหวีล่าแทงไม่เข้าเว้ยแล้วก็ปาดไปผมบ้านนี้ครับผมตายไปแล้วครับผม สวย หายเกลี้ยงครับ นี่ไงเหลือตัวเดียวใช่ไหม โอ้เจ็บแน่นอนครับบอกเลย ยังชนะอยู่นะครับเนี่ย ยัง100เต็มอยู่ครับไม่น่าเชื่อครับผู้ชมผ่านไปเจอคลิปรอบที่3แล้วอ่ะยังชนะอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวอัพเลเวลขึ้นเราจะเลเวล9แล้ว turn ที่15 16เอง บ้านที่3ก็ขึ้นมาแล้วนะ บ้านนี้ก็ combo คล้ายๆเรานะครับผม ก็ เป็น Demigod นะ Demigod แล้วก็ฟอร์เรนนะครับผม น่าอะไรเอ่ย ตัดเลือดโอเคได้อยู่ นี่เราก็มี ของใส่ให้เทนแล้วนะเทนเราจะใช้โอฟครับผมใช้ตัดเลือดแล้วก็ ตัวโบเคนนะครับ เอาคาเฟนี่มาใส่เล่นๆก่อนดีกว่าครับ มีสมุดเขียวกับตัดเลือดนะ แล้วก็พลังงานต้นทั้งที่อยู่ข้าง ตัวของ เพต้าแล้วก็พลังงานต้นของเผ่าเดมิกอสด้วยนะ น่าจะเปิดมาก็ได้ยิงอยู่นะครับผม turn ที่16ครับผม ถ้าได้หิน demon ก็เอา demon เลยนะ บ้านนี้ก็คล้ายๆเรานะ น่าจะเจอบ้านนี้แหละ โอเคครับเจอบ้านนี้จริงครับแล้วตอนนี้ครับเพต้าผมเป่าไป 2-3 ตัวครับแล้ว <laughs> โอ้ยตายไปเนี่ยโอเคครับสวยโอ้จำชื่อไม่ได้ชื่อตัวอะไรวะ คาเฟนี่ ยังพูดไม่ทันจบเลย แตกหมดแล้วอ่ะอย่างไวครับคอมโบนี้ ลุ้นครับ ลุ้นหินลุ้นของ ได้อะไรเอ่ย โอ้เอาไกอาร์ละกันครับ fighter เราไม่ได้ใช้หรอก ไกอา นี่เลย ได้อึดๆไปเลยครับผม ปัตโทหมามาแล้วครับ เทนก็มา เอาหมาลงไปก่อนละกัน หมาใส่สมุดเขียว ก็อันนี้ น่าจะไหวอยู่ เธอหน้าเอาเทนลงครับผมเป่าสวยครับผมโดน damage 5ตัว โอ้โหหายเกลี้ยง สวย เหลือเทลตัวเดียวครับบอกเลยว่าเจ็บนี่เจ็บนี้อีกนานโอ้โหเหลือ3เหลือ3แต้ม วันนี้เราขึ้น เลเวล9ใน turn ที่18ได้เลยครับเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย โอ้โหเทน โชคชะตากำหนดมาแล้วให้พี่เป็นที่1นะครับ ก็มาดีครับผม เดี๋ยวดู damage เทนดีนะครับ เทนกับเผ่านี้ โอ๊บมา ตัดเลือดของม้ามา ขอสับสักทีบอกเลยว่า ไตพังครับคุณผู้ชมบอกเลย สับทีนี่หัวโยกอะ มา turn ที่18ครับบอกเลยจังหวะนี้ใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้ครับผมมาดิครับ โอ้โหย้ายไปอยู่หลังม้าแต่ไม่เป็นไรครับ ปาดไป1ทีโอ้โห หายเกลี้ยงครับผมปาด1ปาด2คุณผู้ชม มองทันไหมครับผม6วิกว่าๆครับ6วิกว่าๆหาย อย่างแรงอะครับคุณผู้ชมแตกเลยอะครับ โอ้โห ชื่อเขาชื่ออะไรครับเนี่ย ให้ตายเถอะ ทีเดียวหายครับผม อาดูอินมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราเหลือ ลงเผ่า Demigod นะครับ โอเค Demigod โอเคครับผมลงเผ่า Demigod แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือ ทุกตัวจะได้ ulti ได้ไวขึ้นนะครับ มาครับผมเจอเผ่าคล้ายๆกันครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับตอนนี้เทนผมสับไปแล้วหายไปครึ่งแถบครับผมแล้วตอนนี้เหลือม้าตัวเดียวครับ อ้าว ยังไม่ถึง7วิเลยครับคุณผู้ชม ประมาณ8วิกว่าๆครับ หายอีกแล้ว อย่างแรงอะครับคุณผู้ชม แต่บ้านเมื่อกี้นี้ยังไม่เจอเพต้านะ หรือว่ายังไม่ใส่ก็ไม่รู้นะ ถือว่า คอมโบเรานี่มันสุดยอดจริงฮะ อุ้ย turn ที่19ก็แล้วยังไม่แพ้เลยครับ ตอนนี้เราจะหา โอเคมา ตูเลน2ดาวสวย เดี๋ยวเราเอา ลิเลน่าลงไปเลยดีกว่านะครับ ลงแทน ตูเลนนะ จะได้เป็น3เมตรด้วย เพราะว่า ตัวของเพต้าเราก็ได้เป่านะครับใช้แค่2 demigod ก็พอนะแล้วก็ ตัวของเทนเราก็ได้สับนะครับผมม้าเรามาถึงแล้วม้าเราก็ได้กระโดดแน่นอนเลยครับ ถ้าม้าเราติด berserk เนี่ยคือโคตรโหดครับผม บ้านข้างล่างยังไม่เจอ ตัวของ ไอเพต้าเนาะ นาคอสมาแล้ว2ดาว ลิลีน่ามา บัตรอัพดาวสวยครับ ให้ม้าเลยละกัน โอเค ยิงดาวเดียวก็ได้นะมายืนค้ำเท่ๆไปงั้นแหละ เดี๋ยวคนอื่นเขามีเราไม่มีนี่มันจะแย่นะ ตอนนี้เหลือ7บ้านสุดท้ายครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคตอนนี้เราได้3 mage ด้วยนะเพต้าเราจะแรงขึ้นสวยครับเป่าโดนเทนด้วยนะแล้วตอนนี้ย้ายฟินิกมาครับผม โอ้โหม้าเขาโดนใบครับและจังหวะนี้ม้าเขาโดนสับเดียวตายนะครับผมเหลือ5 4 3 2ใช้เวลาไปประมาณ8เกือบ9วิ9วิครับผมโอ้ใบอย่างสวยครับใบม้าเขานะ ดีนะที่เอาไอ้นี่ลงนะไม่งั้นน่าจะตีกับม้าอยู่สักพักหนึ่งอะ แตกยังอะข้างล่างอะ ไม่ถึง10วิสักบ้านครับผมไม่สามารถทนรับมือเราได้นะ เอาอะไรเดี๋ยวก่อเกิดดีกว่าครับผมแต่เลือดพอแล้วล่ะก่อเกิดผมให้ม้าดีกว่านะ ม้าผมจะได้ยืนได้นะครับ นี่ก็ให้ในนาคอสไป แต่เลือดผมแค่นี้ก็พอละ เหลือ โอเคเรียนา2ดาว เอ้ยเผ่ามาจิสเตอร์หายไปไหนหมดครับเนี่ย ตอนนี้คุณแม่อิลูเมียเรายังไม่ได้ออกลงนะครับเพราะว่าของมันไม่เข้านะ โอเคครับบอกเลยว่าชะตาขาดครับทอน ยอนกับเทลนะครับนี่ครับผมสับทิ้ง โอ้โหหายเกลี้ยงเหลือม้ากับปลาหมึกที่แบบว่าอึดๆหน่อย มาดีครับผม ลุมตีโอ้บ้านนี้อยู่นานหน่อยนะอยู่นานหน่อย โอ้โหเกือบไปแล้วแตกเลยครับผม โอ้ใช้เวลาไปเกือบ20วินะเพราะว่าม้าเขาอึดเหลือเกินนะครับผม ม้าเขาของฟูนะ โอ้โหบีทก็โดนตีจนร้องนะครับผมบอกเลยนะ ว่าเทนนี้แรงฝ่าตัวของอีลูเมียอีกนะ ไปตามมาอีกแล้ว ดาซี่มา ขาดดิเลกนะฮะโอ้โหดิเลกมาแล้วครับผม จังหวะนี้บอกเลยว่า ฝันร้ายแน่นอนครับผมมาถึงนี่ ตูเรนลงไป แล้วก็สลับตัวลง โอเคครับผม บอกเลยจังหวะนี้มีเหงาแน่นอนนะ เทิร์นที่23ครับกับ4บ้านสุดท้ายนะฮะ ใช่ปะใช่4บ้านสุดท้ายครับผม อุ้ยเรายัง100เต็มเลยก็มาดีครับเจอบีเดมอนครับจังหวะนี้ เทนสับไปด้านหลังครับผมเทลครับเกือบม่องเท่งเลยครับผมปลาหมึกเขายังไม่ได้กลายร่างและตอนนี้กำลังจะกลายร่างแล้ว ยังไม่ได้กลายร่างเหมือนเดิมครับแล้วตอนนี้เทลเขาเหลือตัวเดียวโดดเดียวเดียวได้ ก็มาดีครับตันเยอะไปแต่ไม่เป็นไรครับ แตกเป็นที่เรียบร้อยครับดู damage เทนของผมซะก่อนครับ 49,000 ครับคุณผู้ชม ย้ายไปถึงสับแล้วก็ ถึงกับกรีดครับผมเทลถึงกับกรีดนะหายไปเลยครับด้านหลังนะ เราน่าจะมีปัญหากับเผ่าฟอเรนซับนะเพราะว่า สับทีแรกครับผมติดโล่นะผมทำ damage ไม่ได้นะ เบต้ามาอีกตัวครับ โอเคครับตัว damage เขาอยู่กลางนะเราก็ กำหนดเป้าเป็นตรงกลางไปเลยนะผม อาดูอิน มา น่าจะจบได้อยู่หรือเปล่าก็มาดีครับผม ของฟูเหมือนกันแล้วใครแคปแล้วตอนนี้เทนผมสับไปโล่แตกไปครับสับอีกทีหายไปเลยครับผม เอ้ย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 โอเมนมาม้ารับมือกับม้าโอเคสวยครับผม นี่ไงลูดไปหุย ถ้าดีเล็กอันตีนี้เรามีสิทธิ์ตายได้เลยครับแล้วตอนนี้ครับ สวยครับผมชนะไปครับยังไม่แตก โอเคให้เวลาแก้ตัวไปสู้กับคีปก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูของชิ้นต่อไปก่อนนะว่าได้อะไรนะครับผม นี่ถ้าอิลูเมียผม2ดาวนี่ผมใส่ของให้เลยนะ นาคอส2ตัวเลยนะ อุ้ยเทนว่ะ คงไม่ได้หรอกมั้งเทน3ดาวแต่ก็ มาอีกตัวไง ถ้า โอเคครับอิลูเมีย2ดาวนะ งั้นเดี๋ยวเรา จัดให้คุณแม่ได้เริงระบำในตาสุดท้ายก่อนละกันนะ เอา อบไป อบกับสมุดเขียวเหรอจากม้าใช่ไหม เดี๋ยวดูไอเทมก่อนนะครับว่าจะได้อะไรนะครับผมไม่เอาแหวนแล้วนะผมแบบแค่นี้ก็แบบพอแล้วอะครับ ได้อะไรเอ่ย สมุดเขียวครับผม โอเคมาเรามาย้ายของกัน สมุดเขียวให้อิลูเมีย ตัดเลือดจากเทน อันนี้เราจะให้อิลูเมียได้โชว์บ้างนะครับผม ตัวลูกรักของเราอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ตัดเลือด โอเค ส่วนเทนก็เอาของแท้งไปแล้วกัน มา โอ้โหโดนโยกซะแล้วครับผมลืมดูเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ คุณแม่เรา ulti ได้ลงหัวทั่วตัวทั่วจอครับนี่ครับหายเกลี้ยงครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าแรงจัดนี่ครับโหลิเลน่ากับเราก็ได้ skill ด้วยครับ เหลือม้าตัวม้ากับดิเลกอีกแล้วครับผมเหลือดิเลกตัวเดียว ร้องไปดีครับนี่ไงตัวเหลือเยอะกว่าเดิมอีกครับ คุณแม่ออกลงแล้วเป็นไงครับร้องครับบอกเลย จะย้ายไปตรงไหนก็โดนครับคุณผู้ชม นะจุดนี้ครับ เผ่าที่โหดที่สุด ของ carano คือเผ่าอะไรคุณผู้ชมลองพูดดิ ฟอร์เรน Demigod ครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ต้องคิดมากเลยครับ ของดีเหมือนกันแต่บอกเลยว่า ถ้าของดีเหมือนกันเผ่านี้ตบยับแน่นอนนะ ก็แบบไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม ก็คอมโบในวันนี้ที่มันเล่นให้ดูกันครับฟอร์เรน Demigod ชนะ100เต็มครับคุณผู้ชมใช้เทนใช้ม้าใช้ลิเลน่าบอกเลยว่าอย่างโหดนะครับไม่ต้องมีมันหลอกกันได้นะ เกินไป100เต็มนะครับคุณผู้ชม ในณแรงจุดนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับมีคอมเมนต์คอมโบอะไรก็แนะนำด้านล่างคลิปได้เลยครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าของผมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชมอย่างโหดอะครับเกินไป